สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน สวัสดีสหายสายเขียวทั่วโลกครับผม สำหรับ เอฟ ซี ของลุงครับนะครับประวัติศาสตร์ เมืองกาญจนบุรี นะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะ ตรงจุดที่ลุงยืนอยู่นี้ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่จะไปชนกับประเทศเมียนมานะครับที่ญี่ปุ่นสร้างมาจากหนองปลาดุก นะครับซึ่งยาวมาเนี่ยใกล้ใกล้จะสุด เขตไทยนะครับใกล้จะสุดเขตไทยก็จะไปชน ประเทศพม่านะครับซึ่งอยู่ในรัฐมอญบ่อญี่ปุ่น นะครับเส้นนี้ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายลุงจะ พา เอฟ ซี มาสำรวจดูว่าเป็นเส้นสุดท้ายที่ ถึงในเขตพม่านะครับซึ่งตรงนี้อยู่ไม่ไกลกับอุโมงค์หลบภัย อุโมงค์หลบภัยของทหารญี่ปุ่น นะครับซึ่งไม่ไกลกับปั๊มเติมน้ำเปิดปั๊มเติมน้ำเครื่องจักรซองกะเลียนะครับแม่น้ำซองกะเลีย เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ลุงเดินไป สำรวจดูไปเรื่อยๆว่ามันจะชน เขตพม่าอีกไกลไหม คิดว่าเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้า จาก จากนี้ไป รถไฟ วิ่งไปถึงซันปีสยัต นะครับก็จะมีปั๊มเติมน้ำไปเรื่อยๆนะแถวๆดูนะ เอฟ ซี ครับ ช่องนี้เป็นช่องตัดเขา นะครับช่องใหม่แล้วก็เป็นช่องตัดเขาที่ค้นพบใหม่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ข้างหลัง ป้อมน้ำเก๊กนะครับหรือข้างหลังปศุสัตว์อำเภอสังขละบุรีนะครับ จุดนี้นะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะที่จะไปชนกับประเทศเมียนมาอยู่ในรัฐมอญบ่อญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นช่องขุดเขานะขุดจากตรงนี้อยู่ประเทศไทยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะประมาณสักกิโลหนึ่งหรือไม่อาจจะไม่ถึงกิโลนะครับจะถึงเขตพม่าซึ่งเป็นเส้นทางสุดท้ายในแผ่นดินสยาม นะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะเดี๋ยวลุงจะพา เอฟ ซี เดินไปดูข้างหน้าอีกสักนิดหนึ่ง นะครับไป ตรงนี้ ชาวบ้านเรียกว่าช่องขุดเขาบ่อญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ข้างหน้านี่เห็นเล็บๆแล้วนะครับบ่อญี่ปุ่นนะครับรัฐมอญ อ๋อครับสุดตรงนี้แหละ
น่าจะเป็นทางรถไฟ
ใช่ใช่เส้นเดียวกัน
เพราะ มันมันมีหินเพราะว่ามันไม่ได้มันมันไม่ได้ขึ้นเขา
อ่า
มันอ้อมมันจะอ้อมเหมือนว่ามันเลี้ยวมาเหมือนที่เราดู ปุ๊บมันมันมันเลี้ยวมาปุ๊บแล้วก็ไปโทษตรงนู้นเลยตรงนั้นมันเป็นทางเก่าน้าขับรถเครื่องไปดูได้เลย
อ่าอ่า อ๋อเลาะทางเส้นนี้ไปนะ
ใช่ล่างนั้น เราผ่านน้ำเกลือปุ๊บแล้วแล้วซ้ายลงมาแล้วก็เจอทาง
เราไปข้าง ช่องตัดเขานะครับของเฉลยญี่ปุ่นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง เส้นทางสงครามโลกครั้งที่สองนะครับช่องตอนนี้ ช่องตัดเขาช่องนี้ใกล้จะถึงบ่อญี่ปุ่น ใกล้จะถึงประเทศพม่า ซึ่งเป็นรัฐมอญนะครับเดี๋ยวลุงจะพา เอฟ ซี เดินเข้าไปดูช่องนี้ว่ามันไกลแค่ไหนนะครับไป
เบอร์สอง สองสองสอง
คลิปนี้ก็ฝากให้ เอฟ ซี อ่า ฝากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปลุงเตี้ยไล่สำรวจเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีครับผมตอนนี้ช่องนี้เป็นช่องตัดเขาสุดท้ายที่จะเข้าเมียนมาหรือจะเข้าไปพม่านะครับข้างหน้านี้ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับจะถึงไอ้บ่อญี่ปุ่นนะ อ่า เข้าไปนิดเดียวก็ถึงบ่อญี่ปุ่น นะครับในในแผ่นดินสยามหรือประเทศไทยเราก็จะสุดตรงนี้แล้วครับเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับที่ลุงพา เอฟ ซี มาดูวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาดู ตามสำรวจเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ครับผม โอซูใส่กู้กาดีบิงลาบาสวดเสดยกุ๊บกุ๊บคะเนียไม่สุงค่าสำบายดีสุปูสุคนครับพี่น้องสลามบริกุมไอ้เพื่อนรักสวัสดีครับ มรดกไทยมรดกโลกครับผมอย่าลืมนะครับกด subscribe ด้วยขอบคุณครับ